ตอนนี้กูรู้เหตุผลแล้วว่าทำไมพวกเธอถึงยกพวกมาตีกัน คือครูเข้าใจว่าเธอรักเพื่อนอยากแก้แค้นแทนเพื่อน แต่ว่าเธอคิดดูการใช้อารมณ์แก้ปัญหาเนี่ยมันส่งผลเสียไปหมดอะ
ตอนที่ครูเป็นเด็กครูคิดว่ามันเท่แต่พอโตแล้วถึงได้เข้าใจว่า อย่างมาก ก็เป็นได้แค่อันธพาล ถ้ามันอยากเป็นนักเลงเธอก็สอนให้มันเป็นนักเลงที่ถูกต้องสิ ครูรู้นะ ว่าเธอไม่ธรรมดาหรอก
ไอ้เป้งมันเป็นใครวะกูอยากเจอว่ะ เขาบอกไอ้นี่มันตัวตึงอ่ะ
กูก็เลยอยากจะตึงแม่งสักหน่อยวะ
ไม่งั้นคนเขาจะเรียกกูว่าพี่เป้ง
ครับพี่เป้ง
ไอเด็กแก๊งเนี่ยก็น่าสงสารเหมือนกันนะเว้ย อย่างไอ้นิวอ่ะแม่งต้องต่อยมวยข้างถนนส่งเงินเลี้ยงน้องมัน ส่วนไอ้ซานต้าก็ทำผู้หญิงท้อง
ผมเดือดร้อนเรื่องเงินนะพี่
จะเอาเงินไปทำไมหรือมึงจะไปเล่นยา
กล้าเล่นกับกูขนาดนี้เลยเหรอ
เด็กสองคนนี้เนี่ยถูกแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยถึงแก่ความตายนะคะ
ช่วยผมด้วยนะพี่
เดี๋ยวพวกกูหาทางช่วยพวกมึงออกมาเอง
แต่เขายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับคุณตำรวจทราบดีใช่ไหมฮะว่าเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่
กูโคตรอิจฉามึงเลยแม่มึงเนี่ยโคตรดีเลยพวกนู้นคนนี้ดีนะมีแม่กูไม่เห็นมีแม่ แบบคนอื่นบ้างเลย
ซัดแม่งเลย